月影冲云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Huaxia นะคะ ก็เป็นอีกช่องของนัดค่ะ เอาไว้ลงอนิเมะและนิยายที่นัดชอบมากที่สุด วันนี้จะเป็นคลิปของฮวาเฉิง กับรักที่เทิดทูนเซี่ยเหลียนมาก หลังจากที่ออกจากเขาทงหลูเป็นราชาผี สิ่งแรกที่กลับมาก็คือการแก้แค้นเทพบนสวรรค์ทั้ง สามสิบห้า องค์ อย่างที่ทุกคนรู้ค่ะว่าก่อนขึ้นสวรรค์ครั้งที่สองของเซี่ยเหลียน เคยพยายามบำเพ็ญเพื่อกลับขึ้นสวรรค์เซี่ยเหลียนเคยปล้นคน คนนี้นับถือเทพ สามสิบสาม องค์ เทพ สามสิบสาม องค์ ลงมาช่วยคนนี้ แต่กลับเอาไปพูดต่อ แล้วตอนนั้นที่ฮวาเฉิงยังเป็นเพียงลูกไฟดวงเล็กๆ ไม่อาจจะช่วยเหลือเซี่ยเหลียนได้ ต้องทนมองเรื่องแบบนี้ ภายหลังเซี่ยเหลียนขึ้นสวรรค์ แต่เซี่ยเหลียนไม่ยอม แล้วอยากลงสวรรค์ก็เลยแทงจิ้นอูไปหนึ่งกระบี่ ท้ายสุดก่อนถูกขับจากสวรรค์นะคะ ขอจิ้นอูสละดวงโชคดีให้คนที่โชคร้ายที่สุด และฮวาเฉิงจึงได้ไป จากนั้นฮวาเฉิงจึงได้เข้าไปในเขาทงหลู หนึ่งร้อยปี กู่เมืองผีนี้จะเปิดให้เหล่าผีเข้าไปสู้กันหนึ่งครั้ง จนกระทั่งเหลือตนสุดท้ายที่เหลือรอดออกมา จะได้ผีที่เป็นราชาผีร้ายกาจระดับจอมมาร สิ่งแรกที่ฮวาเฉิงทำหลังจากออกจากเขาทงหลูก็คือการแก้แค้นเทพ สามสิบห้า องค์ ฮวาเฉิงเขียนสารท้าสู้เทพ สามสิบห้า องค์ แต่ว่ามีเพียงเทพ สามสิบสาม องค์เท่านั้นที่รับคำท้า สิ่งที่ประลองกับเทพเหล่านั้นก็คือ วัดฝีมือการต่อสู้ และพลังเวทกับเทพฝ่ายบู ปุจฉา วิสัชนา กับเทพฝ่ายบุญ เทพ สามสิบสาม องค์ที่รับคำท้า หมายว่าจะสั่งสอนผีไร้นามนี้ให้รู้ซึ้ง เลยรับคำท้าประลอง ผู้ที่ประลองก่อนก็คือเทพฝ่ายบู เทพบูเป็นเทพที่สายแกร่งที่สุดบนสวรรค์ แต่ละองค์มีสาวกจำนวนมาก พลังเวทจึงแข็งแกร่ง จึงมั่นใจแหละว่าจะชนะผีกระจอกตนนี้ แต่หารู้ไหมว่าทวยเทพ สามสิบสาม องค์กลับแพ้ผีตนหนึ่งราบคาบ สู้กันเสร็จจึงรู้ว่าฮวาเฉิงคือผู้ที่ออกจากบรรพตทงหลู บรรพตทงหลูเป็นภูเขาไฟลูกหนึ่ง ในบรรพตนี้มีเมืองเมืองหนึ่งที่เรียกว่าเมืองกู่ ทุกหนึ่งร้อยปี หมื่นผีจะมารวมตัวกันเพื่อฆ่ากันที่นี่ สู้กันจนเหลือตัวสุดท้าย ก็จะได้ผีที่ร้ายกาจระดับจอมมารมาหนึ่งตน แต่ผลที่ได้บ่อยๆเลยก็คือ มักจะไม่มีผีตนใดเหลือรอดออกมา แต่หากรอดมาได้หนึ่งตน ถือว่าผีตนนั้นร้ายกาจระดับจอมมาร และตอนนี้มีผีที่ผ่านเขาทงหลูมาแค่สองตนก็คือฮวาเฉิง และพี่เฮ่อเสวียน พรายการจมนาวา และทั้งสองก็เป็นระดับราชาผีนั่นเอง พอเทพบูแพ้ก็มาถึงเทพบุญ บูไม่ได้ก็ประลองปัญญา ต้องบอกว่าพ่อราชาผีมีคารมคมคายบำบัดสำนวนเก่ง หลอกล่อให้คล้อยตาม แล้วด่าจากสวรรค์ถึงนรกจากอดีตจนปัจจุบัน ทำเอาทวยเทพโมโหกระอักเลือดไปเลยค่ะ ฮวาเฉิงจึงมีชื่อเสียงโด่งดังภายในคืนเดียวจากศึกนี้เอง เมื่อได้รับชัยชนะจึงขอให้เหล่าเทพทำตามสัญญาคือให้ลงจากสวรรค์ไปใช้ชีวิตเยี่ยงมนุษย์ และถ้าฮวาเฉิงแพ้จะมอบเถ้าอัฐิให้ เมื่อเทพทั้ง สามสิบสาม องค์แพ้เหมือนกัน เสียหน้าคนเดียวไม่พอ แต่ว่าเทพ สามสิบสาม องค์เสียหน้าพ่ายแพ้พร้อมกัน จึงพากันบิดพลิ้วข้อตกลง แซงว่าจำไม่ได้ ไม่ยินยอม แต่ฮวาเฉิงเป็นผีที่รับมือยาก หาได้รับมือง่ายปานนั้น บิดพลิ้วได้ บิดพลิ้วหรือ งั้นได้ ข้าช่วยสงเคราะห์เอง ฮวาเฉิงจัดการเผาศาลเจ้า และอารามของเทพทั้ง สามสิบสาม องค์ ทุกองค์มีศาลเจ้าสถานที่เซ่นไหว้ รวมกันไม่ต่ำกว่าหมื่น แต่ฮวาเฉิงไล่เผาคืนเดียวไม่เหลือ ไม่รู้ว่าฮวาเฉิงทำได้ยังไง แต่ฮวาเฉิงทำไปแล้ว การที่ศาลเจ้าสถานที่เซ่นไหว้บูชาเทพถูกเผาแบบนี้ ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรง ศาลเจ้าเป็นสถานที่บ่อเกิดพลังเวทของเทพ หากต้องสร้างใหม่ ก็ต้องใช้เวลานานถึงหนึ่งร้อยปี แล้วถ้าหากไม่มีตำหนักศาลเจ้าให้กราบอีก ไม่นานเทพเหล่านี้ก็คงจะหายไป เทพทั้ง สามสิบสาม องค์ ต่างไปขอร้องและร้องไห้กับจุ้นอู แล้วจุ้นอูจะทำยังไงก็ได้แต่ปลงนั่นแหละ เพราะเทพเหล่านี้ไปรับปากท้าประลองเอง และยังรับปากจะทำตามสัญญา แต่กลับบิดพลิ้ว ฮวาเฉิงไล่เผาสถานที่กราบไหว้ ไม่ได้ทำร้ายคน แบบนี้เท่ากับขุดหลุมฝังตัวเอง แต่ก็ยังลงหลุมด้วยตัวเองแบบนี้ใครจะช่วยได้ นอกจากนั้นสถานที่ที่เทพรับคำท้าประลอง เพราะอยากจะสั่งสอนผีไร้นามชุดแดง คือการท้าประลองในฝันของสาวกขั้นเอกชาวมนุษย์เป็นจำนวนมาก แล้วมนุษย์ชนชั้นปกครอง ได้เห็นในฝันกับฉากท้าประลองนี้คือ ถูกผีชุดแดงจัดการพ่ายแพ้ยับเยิน พอสาวกเหล่านี้ตื่นขึ้นมาก็เลิกกราบไหว้เทพ และหันมากราบไหว้บูชาฮวาเฉิงแทน ท้ายสุด เทพเหล่านี้สูญเสียอารามและสาวกไป จึงได้ค่อยๆเลือนหายไป สุดท้ายจึงได้เทพรุ่นใหม่ ขึ้นมาทดแทนตำแหน่งจนครบ แต่ว่าเทพที่ไม่ได้รับคำท้าของฮวาเฉิงก็คือมู่ชิง และเฟิ่งซิน แต่ทั้งสองใช่ว่าจะรอดนะคะ มีอยู่สองสามครั้งในตอนที่ทั้งสอง ไปลาดตระเวนตรวจตาในวันเทศกาลจงหยวน ได้พบกับฮวาเฉิงจึงได้สู้กันไกลๆ ที่ทั้งสองเจอก็คือผีเสื้อซื้อหลิงไซด่างแก้ว แต่ร้ายกาจยิ่งกว่า ดังนั้นทั้งสองจึงมีผีเสื้อซื้อหลิงเป็นเงามืดไซหนึ่งในใจเสมอมา บนสวรรค์ต่างล่ำลือว่า นามฮวาเฉิงนี้ย่อมไม่ใช่นามที่แท้จริง ก็จริงค่ะ ย่อมไม่ใช่นามที่แท้จริง เพราะไม่มีผีตนใดเอาชื่อตัวเองทูลไว้บนหัวอย่างชีหลงแน่นอน คำล่ำลือเกี่ยวกับฮวาเฉิงบางครั้งก็เป็นเด็กหนุ่มขี้โมโหคุ้มดีคุ้มร้าย บางครั้งจะมาในร่างชายรูปงาม สุภาพอ่อนโยน บางคราก็เป็นปีศาจสาวแสนสวยที่โหดเหี้ยม ร้อยเรื่องราวที่เหล่าเทพต่างเล่าถึง แต่ฮวาเฉิงปรากฏกายก็จะสวมชุดแดงดุจใบเฟิงทั้งตัว มักจะปรากฏกายพร้อมพายุโลหิต มีผีเสื้อซือหลิงบินวนรอบกายตามสาบเสื้อและชายแขนเสื้อแน่นอน ประวัติความเป็นมามีการเล่าถึงหลากหลายรูปแบบ บางก็ว่าเขามีร่างกายพิการ ไม่มีตาข้างขวา ถูกข่มเหงรังแกมาตั้งแต่เด็ก จึงโกรธแค้น ชิงชังทั้งโลก บางก็ว่าเขาเป็นขุนศึกอายุน้อยที่รบเพื่อบ้านเมือง แล้วตายในสนามรบ เมื่อตายแล้วดวงวิญญาณไม่สงบ แล้วยังมีชื่อเสียงเล่าลืออีกว่า ฮวาเฉิงเป็นคนคลั่งรักที่ต้องเจ็บปวดและทุกข์ทน เพราะคนรักได้ตายจากไป แต่ก็มีพิสดารกว่านั้น เสียงเล่าลืออ้างว่า ฮวาเฉิงเคยบรรลุขึ้นสวรรค์แล้ว แต่โดดลงจากสวรรค์ไปเป็นภูตผีเอง จะว่ายังไงก็ตามนะคะ ฮวาเฉิงเป็นราชาผีที่สวรรค์ไม่อยากยุ่งด้วย หลีกได้ก็หลีก ฮวาเฉิงมีฉายาว่าพิรุณโลหิตเชยบุปผา ฉายานี้ได้มาจากฮวาเฉิงไปทำลายรังฉีหลง เลือดท่วมทั้งภูเขา เดินไปแล้วพบกับดอกไม้ดอกหนึ่ง จึงเอนร่มไปบังไว้ จึงได้ฉายานี้มา ชื่อจีนของฮวาเฉิงก็คือเสวียอี้ท่านฮวา เรื่องการแก้แค้นของฮวาเฉิงกับเทพสามสิบสามองค์ ที่เคยทำร้ายเซี่ยเหลียน และตัวเองในสถานะที่ไร้อำนาจ ไม่สามารถช่วยคนที่รักได้ ตอนนี้มีอำนาจย่อมกลับมาเอาคืน ดังเช่นคำนี้ที่ฮวาเฉิงเคยพูดกับเซี่ยเหลียนว่า ต่อให้ท่านหาทั่วทิศจบทั่วแดน ก็หาใครจริงใจกับท่านเหมือนข้าไม่ได้ เรียกว่าชื่อของฮวาเฉิง เมื่อเหล่าเทพได้ยินก็กลัว นอกจากจะกลัวแล้ว ก็ยังเคารพอีก มีอำนาจถึงขนาดเกือบปิดแผ่นฟ้าด้วยมือเดียวได้ บางครั้งหากเทพจะทำอะไรก็ยังต้องลงไปขอฮวาเฉิงให้เปิดทาง อำนวยความสะดวกให้ เรียกว่าเป็นผีที่สวรรค์ไม่อยากจะยุ่งด้วยเลยก็ได้ ผีเสื้อซือหลิง ดาบโค้งเอื้อมิ่ง ต่างมีชื่อเสียงไม่ดี เมื่อยามเทพได้ยิน แต่ผีเสื้อซือหลิงที่อยู่กับเซี่ยเหลียนกลับดูสวยดูน่ารักขี้อ้อน ดาบโค้งน้องเอื้อมิ่ง น้องก็อ้อนไม่ต่างจากหมาเลย สองอย่างนี้ก็น่ารักกับเซี่ยเหลียนคนเดียวนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะได้เห็นน้องเอื้อมิ่ง และผีเสื้อซือหลิงชัดๆในอนิเมะภาคสอง ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ทางช่องบิลิบิลิ ส่วนภาคหนึ่ง หาดูได้ทางช่อง Netflix และบิลิบิลิ และหนังสือตอนนี้ก็ยังหาได้ค่ะ ตอนนี้มีแปลไทยมาสี่เล่มแล้ว หาซื้อได้ตามร้านนายอินหรือช้อปปี้ก็มี หากใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Dan hampa, tiada yang kurasa mencinta.